อยู่บ้านเซ็งๆนะคะไรอันชวนมาหาอะไรกินนอกบ้าน เราก็เลยชวนให้เขาพามาที่จูปิเตอร์ค่ะ ตรงนี้จะอยู่ไม่ไกลจาก Lighthouse มีห้างร้านร้านอาหารแล้วก็ท่าเรือค่ะ นี่เรียกว่าคอนทิกิ เป็นเรือให้บริการไปนั่งชมวิว ริมแม่น้ำบริเวณจูปิเตอร์อินเลตนะคะ หลายคนก็มีดื่มมีกินกันบนเรือนะคะวิวสวยๆ บ้านช่องสวยงามเลยนะคะ ข้างๆน้ำ หลายคนก็น่าจะเห็นจากหลายๆวิดีโอที่เราไปลงเรือกับเพื่อนมานะคะ แต่วันนี้มันก็จะเป็นวิวจากท่าเรือ เพราะว่าเราเดินลงมาจากฮาร์เบอร์ไซด์แล้วก็เดินมาดูเรือลำโตๆพวกนี้ค่ะ แต่ละลำนี่คือแบบแพงนะคะลำละ 50 ล้านเหรียญสหรัฐก็มี อีพออีเมโออาฮารุฮารานะคะ แต่ถ้าถามว่าเอมมี่อยากได้เรือพวกนี้ไหมคำตอบก็คือไม่ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่าบำรุงรักษาสูงปรี๊ดมากๆเลยนะคะสำหรับคนรวยเท่านั้น หลายลำก็น่าจะมีบริษัทเป็นเจ้าของนะคะ ก็เอาไว้จัดงานปาร์ตี้หรูๆกลางน้ำอะไรประมาณนี้ แต่หลายลำก็มีมหาเศรษฐีเป็นเจ้าของ เอามาไว้สำหรับเป็นเรือสำราญให้ตัวเอง เอาไว้ใช้จัดงานเล็กๆ ปาร์ตี้เล็กๆ หรือออกไปพักผ่อน ตกเบ็ด จับปลา ล่องเรือตั้งแต่ไมอามี่ขึ้นไปทางนิวยอร์กเลย แบบนี้ก็มีนะคะ พูดถึงอดีตนะคะ ในสมัยอยู่นิวยอร์กนะคะ ก็มีเพื่อนของผู้ชายที่เราเดทเนี่ย มีเรือลำใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ล่องเรือมาจากนิวยอร์กลงมาที่ปาล์มบีชเลย ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมาในช่วงฤดูหนาว เพราะว่าหนีหิมะจากทางโน้นลงมา พอหิมะหยุดตกเขาก็ล่องเรือกลับไปทางนิวยอร์กนะคะ ฉันก็ฮู้จักคนรวยๆหลายๆคนอยู่เด้ แต่ว่าได้แค่ฮู้จักนั้นละวะ รสนิยมคนรวยกับเรามันไม่คลิกกันนะคะ ขี้เกียจเอาใจเขาก็เลยเอาแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องเอาหรูหรามาเฮามาก เดินไปเดินมานะคะ บริเวณนี้มันก็เป็นวิวที่ฮิวใจได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากมาตากลมกับน้ำเย็นๆ โอ้ ได้เลยนะคะ บรรยากาศวิวหลักล้านของแท้เลยนะคะ ดูแค่เรือค่ะ ลำนี้นะคะ ไม่น่าจะต่ำกว่า 20-30 ล้านนะคะที่เราเดินผ่าน เรากะราคาได้เพราะว่าเรือเพื่อนเราที่เราชอบไปเล่นน้ำกับเขาเนี่ยนะคะ เรือเขาซื้อมาตอน 20 ล้านเหรียญ แต่ตอนนี้ถ้าขายไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขามีเรือมาก็นานมากๆแล้ว ลำนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า 50 ล้านเหรียญนะคะ เพราะว่ามันมหึมามากๆเลย เดินเดินไปนะคะ สามีเป็นคนถ่ายวิดีโอให้ แต่ก็มีคนไม่สังเกตนะคะ ว่าเรามากับสามี สิมาต่อข่อยกับบ่อึดคือกันเด้พี่น้อง เห็นว่าจังซี่ก็ได้ อ้วนขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะคะ แต่นี่ก็ลดลงมาจากตอนไปไทยนะคะ ตอนไปไทยน้ำหนักขึ้นไปที่ 165 พาวด์จากความเจ็บป่วย หลังจากผ่าตัดจนปัจจุบันนะคะ น้ำหนักเราลงมาอยู่ที่ 40 พาวนะคะ มาถึงบริเวณนี้นะคะ ก็มีคนมาถามว่าสนใจเรือลำไหนไหมครับ พูดแล้วสิจ่อยสิอ้วนเป็นไหนก็มีคนมาต่อข่อยคือเก่าคนมันงามเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เดินไปเรื่อยเลยนะคะ ไม่ได้สนใจเลยว่าสามีเดินตามหรือเปล่า แต่ดูวิวนะคะรถ ดีมากๆเลยนะคะบรรยากาศวันนี้ จุดนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะมาขึ้นเรือนั่งชมวิวได้นะคะ ค่าบริการก็ไม่แพง มีเรือลำเล็กๆ 3 ลำจอดอยู่นะคะ ขณะนี้กำลังพอเหมาะเวลาลงไปที่ inlet เนี่ย สามารถที่จะไปจอดในเกาะได้ เดินเสร็จก็มาหาอะไรกินนะคะ ฉันก็เลยมากินอาหารเม็กซิกันกันนะคะวันนี้ กินกัวกาโมลีกับชิป แล้วก็ดื่มมาการิต้าเบาๆ กิน